เอ๊ะยังไง แต้วณฐพร ปล่อยซีนโรแมนติกชวนลุ้นข่าวดี ยกให้เป็นคู่รักในวงการที่ขยันสาดความหวานไม่แผ่วเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานแต้วณฐพรเตมีรักษ์ และแฟนหนุ่มไฮโซไนประไนพรประภาที่ไม่ว่าเทศกาลไหนหรือวันสำคัญใดๆ ทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์หวานน้ำตาลเรียกพี่มาเสิร์ฟให้แฟนๆได้อิจฉาฟินจิกหมอน พลอยลุ้นวันได้ยินข่าวดีของทั้งคู่อยู่ไม่น้อย และล่าสุดแต้วณฐพรก็ไม่วายมีภาพมากระตุกต่อมสงสัยของบรรดาแฟนคลับชาวเน็ตหลังจากที่เธอได้เผยซีนสุดโรแมนติกลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว แถมยังมีข้อความกำกับภาพที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่า Only in a relationship with time that space exists Time makes all existence possible ปล่อยซีนโรแมนติกแถมมีในมาให้เห็นอย่างนี้ก็ทำเอาหลายๆคนอดที่จะลุ้นไม่ได้เลยว่านางเอกสาวนั้นกำลังจะมีข่าวดีถูกไฮโซไนขอวิวาห์แล้วหรือเปล่า หรือกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่มาให้ได้ติดตามกันแน่ ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ก็ต้องรอให้สาวแต้วออกมาเคลื่อนไหวหรือชี้แจงให้แจ่มแจ้งอีกทีจ้า